ว่างๆท่านก็มาคุยเมื่อวันที่ท่านบวชนะพอบวชเสร็จปั๊บออกจากโบสถ์อุปัชฌาย์คว้าข้อมือมาเลยมาที่หน้าโบสถ์แล้วก็ชี้ให้ดูท่านดูไว้นะเห็นควายในทุ่งนั้นเป็นฝูงนะเห็นครับ จำไว้นั่นแหละพระเก่า ควายนะพระเก่าเห็นไหมไอ้จ่าฝูงเขางงตัวเบ้อเร่อนำหน้ามันนั่นน่ะเห็นครับน่ะเจ้าอาวาสเก่าเฮ้ยท่านบอกว่าเอ๊ะนี่ตกลงที่จะให้เราบวชต่อหรือจะให้เราสึกเนี่ยแล้วอุปัชฌาย์ท่านก็บอกจำไว้มันกินฟรีมาบวชนะโยมเขาให้ทุกอย่างเพื่อว่าจะได้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมแล้วจะได้สอนธรรมกับญาติโยมแต่มันบวชแล้วมันไม่ศึกษาธรรมมันไม่รักษาศีลเอาแต่กินกับนอนเพราะฉะนั้นมันกินฟรีไม่ทำประโยชน์ให้กับพระศาสนาไม่ทำประโยชน์ให้กับญาติโยมตายเลยไม่มีบุญไม่มีบุญพอจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกเพราะเอาเปรียบมนุษย์ตายไปเลยมาเกิดเป็นควายเกิดเป็นควายแล้วเขาให้ต้องให้เขามาใช้ไถนาไถนาแล้วไม่มีชาวนาคนไหนให้ควายกินข้าวในนาที่มันไถเลยให้กินแต่หนึ่งหญ้าบนหัวคันนาสองให้มันกินฟางแห้งๆทำไมเขาไม่ให้กินข้าวในนาเอ้าก็มันกินแรงเข้ามาก่อนเนี่ยงั้นเขาก็เลยไม่ให้มันกินข้าวให้กินแต่หญ้าบนหัวคันนากับฟางแห้งๆให้สมกับที่มันกินแรงเมื่อสมัยเป็นมนุษย์เขาตักบาตรให้